สวัสดีค่ะ แอนดี้ค่ะ วันนี้แอนจะมาสอนวิธีติดตั้งโปรแกรมนะคะ mt4 บน PC นะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท fujifx ดอท คอม นะคะอ่าจากนั้นนะคะก็ให้มาเลือกที่เมนู แพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ MetaTrader โฟร์ นะคะ คอมพิวเตอร์ กดไปเลยนะคะ ใครที่แบบเอ๊ะ มันไม่เห็นเป็นภาษาไทยเลยก็เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะคะ ด้านขวา อ่า เป็นภาษาไทยก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ พอเข้าหน้านี้มา อ่ะ เดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์หน้านี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ บางคนที่ยังไม่ได้เข้าเว็บก็คลิกที่ใต้ลิงก์มาดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วก็ให้กดดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้ มันก็จะโหลดเข้ามาค่ะ แล้วก็คลิกไปนะคะ เพื่อทำการติดตั้งนะคะ แล้วก็กด อ่า yes นะคะ I agree นะคะ แล้วก็ next ไปตรงนี้ไม่มีอะไร มันก็จะดาวน์โหลดเสร็จแล้วกด finish ไปนะคะอ่า ติดตั้งเสร็จแล้วง่ายไหมคะ?